กายกรรมของกุศลกรรมบถสิบ ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม และเมื่อประพฤติชอบแล้ว ก็ข้อที่ห้าก็คืออาชีพชอบ อาชีพชอบนั่นก็คืออาชีพไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่เป็นคนฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์เพื่อนำสัตว์มาขาย ไม่เป็นโจรไปลักทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อมีอาชีพแล้ว ก็มีความเพียรชอบ ความเพียรชอบ ก็เพียรตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ห้า และข้อที่เจ็ดและข้อที่แปด นั่นก็คือสัมมาสติ เป็นปัจจัยหรือพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ ข้อที่แปดของอริยสัจสี่ นี่ก็คือคลื่นเสียง หรือเสียง หรือคำสอนของพุทธองค์ ก็คือพุทธภาษิตไม่ใช่คำสอนของสาวก ซึ่งคำสอนของพุทธองค์จะมีพระสูตรรองรับเป็นช่วงๆ เป็นระยะระยะโดยที่ไม่ขาดไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ อันนี้คือคลื่นเสียงหรือเสียงที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นตัวนำ นั่นก็คือแสงไม่ปรากฏที่ไฟ ซึ่งเป็นนิโรธ ผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา เมื่อผู้ที่ได้รับฟังคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ แล้วก็ทำให้เกิดความสุข เกิดความเข้าใจ โดยเมื่อดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับคำสอนของพุทธองค์ ในช่วงที่ขันธ์ห้า ความตายใกล้มาถึงขันธ์ห้า กายใกล้จะพัง ขันธ์ห้าชีวิตใกล้จะสิ้น แล้วอินทรีย์ภาวนาของขันธ์ห้าก็จะไม่เอาอะไร จะเอาแต่หลักคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ ทำให้สังโยชน์สิบ ข้อที่สิบ ถ้าได้สังโยชน์เบื้องต่ำ แล้ว ก็ จะได้สังโยชน์เบื้องสูง อีกห้าข้อ เป็นสังโยชน์สิบทั้งสิบนั่นก็คือสังโยชน์สิบ อวิชชาดับ ทำให้ละ ความเป็นตัวตน จากขันธ์ห้าได้นั่นก็คือ ออก จาก สังสารวัฏ ดังที่ พุทธองค์ได้ทรงเป็นปฐมบท ในเรื่องการ ออกจากสังสารวัฏ ในช่วงที่ขันธ์ห้ายังไม่สิ้นความตายของขันธ์ห้ายังไม่มาถึงกายของขันธ์ห้ายังไม่พัง นี่คือ คลื่นเสียงที่นำเสียงคำสอน ที่ออก